ถ้าตาหูจมูกลิ้นกายกายใจกระทบอารมณ์นะแล้วสติเราเร็วนะเราจะเห็นมันมีความไหว ความไหวความสะเทือนขึ้นทางกลางหน้าอกเนี่ยจะสะเทือนขึ้นจากกลางอกนะ ตามองเห็นเนี่ยสะเทือนขึ้นมาหูได้ยินเสียงสะเทือนขึ้นมา ถ้าสติเราไวเราเห็นความไหวขึ้นกลางอก มันจะไม่ปรุงต่อจะเห็นความไหวเกิดขึ้นแล้วก็ดับไหวขึ้นแล้วก็ดับแต่ว่ามันจะไม่รู้ว่าคืออะไรนะมันไม่รู้ว่าปรุงอะไรเพราะมันยังไม่มีการสำคัญมั่นหมาย นี่ถ้าสติเราไม่ไหวพอนะมันไหวสตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงใจคิดไหวขึ้นกลางอกสติไม่ทันนะมันจะเริ่มปรุงขึ้นมานะจะปรุงเป็นความสุขบ้างเป็นความทุกข์บ้างนะพอมีความสุขความทุกข์ถ้าเรารู้ทันก็จบไป ถ้ารู้ไม่ทันมันปรุงต่ออีก นะมีความสุขนะราคะก็แทรกเข้ามา มีความทุกข์โทสะก็แทรกเข้ามาเฉยๆจับอารมณ์ไม่ถูกนะโมหะก็แทรกเข้ามา เนี่ยกิเลสแทรกตามเวทนาเข้ามาถ้าเราเห็นตรงที่มีกิเลสนี่ก็ยังใช้ได้นะ ตรงเราเห็นกิเลสผุดขึ้นมากิเลสดับ ยังไม่ทันทำกรรมใช้ได้นะ เรียกว่าเราละในขั้นของกิเลสเนี่ยเรามีสติรู้ทันในขั้นนี้นะ เราจิตจะไม่ทำกรรมจิตจะไม่ทุกข์หรอกนะแต่ถ้าตรงนี้ไม่ทันนะมันจะเกิดความอยาก จะเกิดความอยากขึ้นมานะพอมีราคะมันก็จะอยากได้อยากมีอยากเป็นพอมีโทสะก็อยากให้หายไปอยากให้มันหมดไปอยากให้มันสิ้นไปอยากให้มันไม่เกิดนะ เวลามีโมหะจับอารมณ์ไม่ถูกก็อยากได้อารมณ์มันใหม่นะใจมันจะมีความอยาก พอเวลามีความอยากเกิดขึ้นเนี่ยนะจิตจะเริ่มเคลื่อนออกไป ไปแสวงหาอารมณ์ คล้ายๆหมาตัวนี้เอาเสือก็ได้นะหมาแล้วดูถูกมากไปเสือตัวนี้หิวเลยออกจากถ้ำไปนะเที่ยวไปหากิน ออกไปหากินอารมณ์นั่นเองออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจออกไปเที่ยวหาอาหารอาหารของจิตก็คืออารมณ์ต่างๆนั่นเอง อยากได้อารมณ์ที่ชอบใจนะพอไปเจออารมณ์ที่ชอบใจก็ตะครุบเลยแบบเสือตะครุบเหยื่อนะจับปุ๊บลงไปเลย ตอนที่มันออกหาเนี่ยมันเป็นสภาวะที่เรียกว่าตัณหานะใจมันแสวงหาอารมณ์ออกไปอยากได้อารมณ์พอเจออารมณ์นะมันตะครุบไปเรียกว่าอุปาทานนะ พอมันตะครุบคราวนี้เนี่ยเคยเห็นแมวจับหนูจับจิ้งจกไหม จับแล้วมากินทันทีไหม ยังไม่กินต้องเขี่ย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 ให้มันวิ่งนะมันวิ่งก็โดดตะครุบอีกงูสนุกนะล่าไปเรื่อยเคยดูเคยเห็นไหม บ้านไหนมีแมวบ้างมีไหม เลี้ยงแมว หมาตัวเล็กๆหน่อยก็เป็นนะก็สัญชาตญาณมัน ใจเราเนี่ยเหมือนไอ้พวกนี้แหละ มันมีสัญชาตญาณใช้ไล่ตะครุบอารมณ์ นะไล่แล้วก็อุ้ยมันนะไปเล่นกับอารมณ์ ตรงนั้นนะตรงที่มันเล่นกับอารมณ์นะเรียกว่าสังขารเรียกว่าภพนะ พอว่ามันยึดอารมณ์เมื่อไหร่นะมันจะไปเสวยอารมณ์ไปเล่นอารมณ์นะ ไปกินอารมณ์ นะตรงนั้นแหละเรียกว่าสร้างภพ ถ้าไปจับอารมณ์ที่ดีก็เป็นภพที่ดีนะไปจับอารมณ์ที่เลวก็เป็นภพที่เลว จับอารมณ์ที่ดีทำภพที่ดีคือทำกรรมภพก็คือตัวกรรมนั่นเอง ทำกรรมที่ดีก็เกิดวิบากที่ดีนะเกิดวิบากดีเช่นทำศีลมาดีมีหน้าตาสวย มีสมาธิดีก็มีใจอยู่กับเนื้อกับตัวนะไม่วอกแวก ไม่เป็นโรคสมาธิสั้นอย่างเงี้ยนะ มีปัญญามาดีก็เห็นโลกตามความเป็นจริงได้ง่ายอะไรเงี้ยใจมันคุ้นเคยอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ นะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใจไปทำกรรมที่ชั่วนะ มันก็รับผลชั่ว รับผลชั่วแต่ไม่ว่าจะทำกรรมดีหรือทำกรรมชั่วนะ สิ่งที่ได้มาเนี่ยจะได้ภพที่ดีได้ภพที่เลวภพที่ดีก็มีรูปมีนามที่ดีภพที่เลวมีรูปมีนามที่เลว แต่ว่ารูปนามทั้งหลายนั้นเอาเข้าจริงคือทุกข์ทั้งนั้นเลย
แรกนะคือภาระนะ ภาระเวปัญจขันธานะเป็นภาระ นะ ภาระยังไง สังเกตไหมเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เนี่ยมีความกระเพื่อมไหวขึ้นที่กลางอก ใครเคยเห็นตัวนี้บ้างยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อยสิ ไม่น้อยนะ นั่นแหละ เห็นอย่างนั้นนะเราจะรู้เลย ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ที่ไรนะ มีความสะเทือนมีความไหว นะขึ้นมากลางอกเรา มันสุขหรือมันทุกข์ ไอ้ที่สะเทือนขึ้นมานะ มันทุกข์นะ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะเฝ้ารู้ไป แล้วเราต่อไปเราจะเห็นนะเราหนีความปรุงแต่งไม่ได้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ก็กระทบทั้งวันนะ เราหนีไม่ได้แล้วกระทบทีไรจิตก็กระเทือนทุกที นะ ดูไปดูไปโอ้จิตนี่มีแต่ทุกข์นะ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยไม่เห็นมันจะดีตรงไหนเลย ความสุขมากระทบจิตก็กระเทือนความทุกข์มากระทบยิ่งกระเทือนแรงใหญ่ กุศลมากระทบจิตก็กระเทือนนะอกุศลมากระทบจิตยิ่งกระเทือนแรงใหญ่เลยนะ เนี่ยการที่มันสั่นสะเทือนเนี่ยนะ มันไม่เคยสงบมันไม่เคยสบายนะมันเหมือนจับเราใส่ใน ถังอะไรสักใบหนึ่งนะแล้วก็เขย่าถังนั้นทั้งวันทั้งคืนนะ เราไม่ได้มีความสุขมีความสงบเลย นี่พอภาวนาภาวนานะเราก็เห็นแล้วโอ้ จิตมันทุกข์นะ พอเห็นจิตทุกข์นะจิตมันก็วางจิตลงไป แต่วางลงไปชั่วคราวนะก็หยิบเอาจิตขึ้นมาอีกวางก็แล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบอยู่อย่างนี้นะก็โอ้ยเมื่อไหร่มันจะวางได้ทีเนาะ เคยถามครูบาอาจารย์ตอนนั้นครูบาอาจารย์รุ่นโตๆนะไม่อยู่ละ ไปถามหลวงปู่สุวัตนะปู่สุวัตสุวัตโจนะ ก็ไปเล่าท่านนะโอ้ ครูบาพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตนะมันวางแล้วก็หยิบอย่างนั้น นะท่านบอกมันไม่มีอะไรหรอกทิ้งมันไปเลย ท่านพูดง่ายอ่ะเพราะท่านทิ้งแล้วอ่ะเราไม่ทิ้งอ่ะนะเรารู้สึกว่า หลวงปู่พูดเอาง่ายนะแล้วใครจะทำได้อยู่ๆก็ทิ้งอ่ะถ้าทุกคนสั่งให้ทิ้งได้ก็เป็นพระอรหันต์หมดสินะมันทำไม่ได้อ่ะ นะจนหลวงพ่อมาบวชนะหลังมาบวชแล้วนะ ภาวนาเรื่อยๆนะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้บวชนะตรงที่จิตมันวางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบอะ แล้วก็ วันหนึ่งมันวาง หลวงพ่อก็อยากไปถามหลวงปู่สุวัจน์พอดีท่านกลับมาจากอเมริกาพอดีมาอยู่ที่ สวนทิพย์ในซอยวัดกู้เนี่ยนะ บ้านหลวงพ่ออยู่เมืองนนท์นะขับรถรีบไป จะเอาให้จิตที่วางปล่อยวางจิตเนี่ยไปให้ท่านดูเพื่อจะไปถามท่านว่าทำยังไงมันจะไม่หยิบอีกนะ พอรถเคลื่อนออกจากบ้านเท่านั้นแล้วจิตก็หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกแล้วแล้วทำยังไงก็ไม่วางนะ ทำไงก็ไม่ยอมปล่อยโอ้ยดูยังไงก็ไม่ยอมปล่อยนะ จนกระทั่งรถเข้าซอยวัดกู้แล้ว นะที่ปากเกร็ดนะ พอรถเข้าซอยนะถอนใจเลย ทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วไปวางมันไม่สำเร็จแล้วจิตเป็นอนัตตานะเราวางมันไม่ได้สั่งมันไม่ได้ พอมองว่าจิตเป็นอนัตตาปุ๊บมันวางเลยนะ จิตมันวางจิตแล้ว เข้าไปถึงที่หลวงปู่สุวัจน์นะ ท่านออกมานั่งรถเข็นออกมาท่านเป็นอัมพาต ออกมาเราก็กราบคนก็กราบกันนะท่านยังไม่พูดอะไรนะท่านก็ยิ้มไปยิ้มมา หันมองหน้าหลวงพ่อแวบหนึ่งแล้วท่านก็พูด บอกเวลาเราปฏิบัตินะบางครั้งจิตก็วางจิตลงไปแล้ววางแล้วก็หยิบขึ้นมาอีกพอจิตมันหยิบฉวยจิตขึ้นมานะทำยังไงมันก็ไม่ยอมวางนะ เนี่ยจะทำยังไงยังไงก็ไม่ยอมวางโอ้จนเราเห็นไตรลักษณ์นะจิตมันก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะมันถึงจะวาง นะ เนี่ยยังไม่ทันถามเลยนะ ท่านตอบโจทย์แล้วแต่เรา ยืนยันสิ่งที่เราเข้าใจแล้วต้องเห็นไตรลักษณ์ เห็นไตรลักษณ์นะก็เห็นความปรุงแต่งนั่นแหละสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์นะก็คือสิ่งที่ปรุงแต่งนั่นแหละนะจิตมันปรุงทั้งวัน เคยได้ยินไหมสัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารคือนิพพานเป็นอนัตตานะ เนี่ยหลักของธรรมะอย่างนี้นะ นี้เราภาวนาเรื่อยๆนะจนกระทั่งวันหนึ่งเราเห็นนะ จิตจริงๆก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นะ มันไม่มีอะไรดีเลยมันเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้น นะ ทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจบังคับ นะเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะจิตถึงจะปล่อยวางจิตได้ นะ อันนี้สอนเผื่อๆไว้นะวันหนึ่งจะเจอ นะถ้าปล่อยวางจิตได้เราก็จะปล่อยวางโลกได้นะจิตนั่นคือตัวโลก นะ พอวางจิตได้ก็พ้นโลกนะ